สำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อประกันสุขภาพ อย่าพึ่งอย่าพึ่งซื้อนะคะ เดี๋ยวฝนจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูแผนนี้กันก่อนเลยสำหรับคนที่แบบไม่ชอบความจุกจิก ไม่ชอบมีส่วนต่างในการนอนโรงพยาบาล มาดูนะคะว่าแผนนี้เหมาะกับใคร และมีภาพรีวิวประกอบการตัดสินใจให้ด้วยค่ะ แผนนี้เลยนะคะ ประกันสุขภาพแบบ D Health Plus ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ จะมี สอง แผนให้เลือกก็คือวงเงิน หนึ่ง ล้านกับวงเงิน ห้า ล้าน ซึ่งทุกอย่างนะคะจะเหมาจ่ายตามจริง ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องเดี่ยวราคามาตรฐานทุกโรงพยาบาลเลยนะคะ ส่วนค่ารักษานี้ไม่ต้องพะวงเลยค่ะ นอนนะคะ ตั้งแต่บาทแรกก็คือคุ้มครองให้ แล้วที่สำคัญค่ะ มี follow up ค่ะ กรณีหมอนัดติดตามอาการหลังจากที่เรา admit นะคะ ตรงนี้เบิกได้หมดทุกบาททุกสตางค์ตามวงเงินที่ท่านซื้อไว้เลยค่ะ และถามว่าทำไมถึงเชียร์แผนนี้ เพราะตั้งแต่ที่ลูกค้าเคลมมานะคะ ยังไม่มีท่านใดจ่ายส่วนเกินเลยนะคะ อันนี้เป็นเคสล่าสุดนะคะ ปวดท้องนอนโรงพยาบาล สอง คืน ค่าใช้จ่ายหมดไปที่ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บริษัทจ่ายให้ทุกบาทเลยค่ะ และเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่วงเงินค่ารักษานะคะ เกิน สองแสน ก็อยากจะบอกว่าสังเกตไหมคะ ค่ารักษา สองแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท โดยเรียกจากผู้เอาประกันนี้ก็คือไม่ได้เรียกเก็บเลยนะคะ บริษัทออกให้หมดทุกบาทเลยค่ะ เพิ่มความมั่นใจค่ะ นี่จะเป็นลูกค้าที่ซื้อนะคะ จากจังหวัดระยองนะคะ ผ่านออนไลน์นะ ซื้อเป็นแบบโหมดราย หก เดือน เหมาจ่าย หนึ่ง ล้านบาท ตรงนี้ชำระผ่านแอปธนาคารบนมือถือ หรือผ่านบัตรเครดิตท่านได้เลย รู้แบบนี้แล้วรีบตัดสินใจกันมานะคะ